เอาละครับพี่น้อง สวัสดีครับ เหยียบมันเขาละบาดนี้ โอ้ หอมหัวเลยเอ้ย ตัวละ 500 เด้อพี่น้องเอ้ย
แล่นกวมอยู่นั่นล่ะ
เอาโลดหลายๆ โลด แล้วได้หลายอยู่ดอก
ส่วนมันอยู่กลางล้อนี่ล่ะ
เออ
บ่ได้เหยียบ
แม่นบ่
เออ
โอ้ มื้อนี้กะสิปิดบัญชีครับมื้อนี้ วันนี้ป๋าเหลาจะปิดบัญชีให้ได้เลย เอา 10 ล้อมาแล่นนำสองคันครับ แต่ 10 ล้อเจ้าของนะครับ แล้วกะว่าสิปิดบัญชีมื้อนี้เลย เอาเมี้ยนให้แล้วเลยมื้อนี้ สิปิดบัญชีเลยบ่ เพราะว่าอาจสิแล้วเฉพาะเทครับ เพราะว่ามันต้องเกรดแล้วก็บด บดนำ น่าจะเป็นมื้ออื่นครับ จั่งสิได้เกรด จั่งสิได้บดนะครับ มื้อนี้น่าจะเมี้ยนให้มันแล้วครับ โอ้ น่าจะเทให้แล้วครับมื้อนี้ สงสัยสิเทเอาให้แล้วครับมื้อนี้ บ่าว ฮอดไสนี่ ป่ายางนี่นะ ใกล้ความจริงแล้วครับ อีกผู้ละสองสามเที่ยวน่าจะเรียบร้อยครับ โอ้ย เบิ่งกัน สกิลการหยอดของเฮียหวังครับ เอ้ย ไปเลย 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 เอ้ย โอ้ เป็นไงใช่ปะ โอ้ กองไงแท้มึงนี่ ถ้าเป็นหกล้อก็ประมาณสองสามเที่ยวแล้วครับ จั่งสิหยอดได้หลายส่ำนี้ เอ้ย อ้าว เกรดบ่ทันล่ะครับ มาจงแค่ฮอดนี่นะ
ฮะ
นี่บ่ฮอดสวนยางนี่บ่ โอ้ย เรียบร้อยแท้มื้อนี้
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ก้อนหินหลายแท้วะ อีกคนละเที่ยวเนาะ เพราะว่ารถเฮารถดำสามครับ มื้อนี้ป๋าวีมาซอยอีกคันหนึ่ง เป็นรถดำสาม หกล้อ เอ้ย หกล้อสามบ่ผิด หกล้อสาม 10 ล้อสอง เป็นห้าครับมื้อนี้ โอ้ โอ้ หินหลายแท้วะ พู้นน่ะ ก้อนใหญ่หลาย ตายละบ่าวเมน จอยแท้ แฮงกะจอยอยู่ เกาออกได้แล้ว ก่อนเอาออกแล้วครับ ก้อนใหญ่ๆ ก็ต้องใส่รถไถแล้ว เอา นี่ครับ อยู่นี่ก้อนใหญ่นี่ โอ้ คนโจมบ่ไหวดอก งัดหินขึ้นมาอีกเด้อบัดนี้ โอ้ เอา หลบครับ มา 10 ล้ออีกคันต่อไปครับ 10 ล้อแล่นอยู่สองคันครับมื้อนี้ แต่ว่ามื้อใดบุเขาสิมาเอาอีก มาเอาคันว่างหันไป มาเบิ่งคันนี้ 227 คันนี้เครื่องเท่าไหร่ 195 หรือเปล่า 195 เกียร์อีตัน คันนี้ 195 เกียร์อีตัน เดี๋ยวมาดูสกิลการหยอดของเสี่ยเบียร์ คันนี้เสี่ยเบียร์ขับ เฮ้อ ไปเลย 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 บ่ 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 ยกก่อน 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 ไปเลย โอ้ หยอดได้ไกลครับเจ้านี่ โอ้ พี่เบียร์หยอดได้ไกลมาก โอ้ โอ้ ดันน้ำก้นมาเลยครับ ดูนะ รถดำก็มีป๋าแท้ อูดำ แล้วก็ป๋าวีครับ หกล้อสามคัน ไถออกเลยครับ โอ้ อีกคนละเที่ยวน่าสิฮอดครับ ถนนนี่ต้องได้กว้างเท่าไหร่นะ 4 เมตร แม่นบ่ 4 เมตร อีกคนละเที่ยวนี่ก็ฮอดแล้วนี่
4 เมตรก็พอดีเลย
พอดีเลย ป่าอ้อย
ป่าอ้อยเลย
ป่าอ้อยกับป่ามันพอดีเลย เออ เฮาก็เฮ็ดตามโครงการครับ 4 เมตร แต่ว่าก็ถือว่าอนาคตมันก็ดีขึ้นอยู่แล้วแหละ เพิ่นได้ทางได้หยังเข้าสวนเข้าหยังเพิ่น อู้ แหย่เข้าไปเลยครับ แม่ง อ๋อ หกล้อมาแล้ว ป๋าวี สายแบกครับพี่น้อง เอาอีอะ แต่ลูกรังสวยมากครับ นี่ 10 ล้อ เอ้ย หกล้อเท่เลย ซ้ำนี่เหรอครับนี่
ไปครับ ไปครับ บักเบียร์เนาะ
เออ บอกให้ 10 ล้อเขาไปพุ่นเลยเด้อ
แต่หกล้อมานี่คือเก่า
เออ
ปูนดำ เหลือป๋าแท้ครับ ป๋าแท้สุดท้าย
ยาวเลย ยาวเลย
ไปเลย ไปเลย
มาจอดถ่ายอยู่พู้นเด้อ
โอ้ โหล
จอดถ่ายอยู่พู้น
เออ
แม่น เดี๋ยวต่อไปน่ะ
ฮะ จะไปทำอะไร อ๋อ ป๋าแท้มาแล้วครับ ตัวแรงประจำทีมงาน 10 ล้อมาอีกคนละเที่ยวน่าจะเสร็จครับ น่าจะถึง เฮ้ย เดี๋ยวมาดูวิธีการหยอดของป๋าแท้กันนะ
เลย
10 ล้อสองคันน่าจะพอดีครับ โอ้ จัดหนักมาเลยครับพี่น้อง พอ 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 ไปเลย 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 อ้าว ดีของเราอยู่ด้วยล่ะ 10 ล้ออีกสองเที่ยว โอ้ ฮอดบ่ละบ่าว บ่แน่ครับ
ท่านได้บอกเพิ่นได้ล่ะ
แม่นบ่
เพิ่นก็สิมานี่แหละ
เออเนาะ
10 ล้อน่าจะ โอ้ สองคันนี้น่าจะไม่ถึงครับ เอา ไถแล้วครับบัดนี้ โอ้ มันเขางามแฮงครับพี่น้อง เบิ่งมันเพิ่นครับ โอ้ย บรรยากาศรอบๆ ครับ มีแต่ไฮ่มันกับไฮ่อ้อยครับ ไฮ่อ้อยบ่ต้องห่วงครับ มีแต่อ้อยงามๆ เลย มันเนี่ยมีแต่มันงามๆ <coughs> แต่ว่าแถวนี้ช้างป่าออกอาละวาดครับยามคืน ช้างป่าออก เขาก็สิมีวิธีการไล่นะครับ เขาจะขึงเชือกไว้ แล้วก็สิมีหวอ 12 โวลต์ ก็เอาแบตใส่ แล้วก็เวลามันมาผ่านเชือก มันก็สิส่ำเปิดสวิตช์นะครับ มันก็สิฮ้อง ไฟมันก็สิติด หวอสิเปิดสวิตช์ปุ๊บก็ไฟมันก็สิติด หวอก็สิดัง มันก็สิไปครับ เดี๋ยวท้ายๆ คลิปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ หวอไล่ช้างนะครับ แต่ว่ามาหม่องนี้บ่มีครับ แต่ว่าทางพุ้นหม่องพุ้นมีอยู่ เอ้า 10 ล้อเข้ามาแล้วครับ สมหวังเงินสั่งได้ โอ้ ถ้าบ่ได้ 10 ล้อนี่หนักหนาเลยพี่น้อง ถ้าหกล้อนี่ป๊าด แล่นอยู่ 3 มื้อบ่แล้วครับ อันนี้ได้ 10 ล้อมาซอย แค่ 2 มื้อนี่ก็เกือบแล้วครับ บ่แล้ว บ่เกือบหรอก แล้วเลยครับ ยก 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 2 มื้อแล้วเลยครับ ได้ 10 ล้อมานำ นี่ครับ ธรรมดาครับ งาน 10 ล้อกับงานหกล้อมันก็ต่างกันอยู่แล้วครับ รถใหญ่กับรถน้อยเนาะ นี่ครับ อู้ อีกเที่ยวหนึ่งเกือบสุดครับ <coughs> ต้องเอาหกล้อมาเสริม ถ้าได้ 10 ล้อมาอีกสองเที่ยวพอเลยอยู่นี่ครับ <coughs> แต่ว่า 10 ล้อสิมาแค่คันเดียวครับ น่าจะเอาหกล้อมาเสริมเอา ก็จะเป็นการปิดบัญชีนะครับ <coughs> เส้นนี้ <coughs> ก็เหลือเกต เพราะว่างานเทนี่เสร็จแล้ว ไป เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหวอไล่ช้างครับ เหลืองานเกตครับ นี่แหละครับ หวอไล่ช้าง นี่เห็นว่าเขาสิขึงเชือกไว้นี่ อ้อมเลยครับ อ้อมป่าเลย ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีเชือกผูก การดึงสวิตช์ของเขาก็ประมาณนี้ครับ นี่เห็นปะ โอ้ ใบอ้อยไหม ประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหม ถ้าอันนี้ดึงปุ๊บก็คือเปิดสวิตช์นี่ครับ สวิตช์ดึง แล้วก็สิต่อนี่ครับ สายไฟลงไปหาแบต แล้วก็ขึ้นไปเทิง โอ้ย บาดคอข่อย เห็นปะ ก็จะเป็นหวอประมาณนี้ครับ อ่ะ โอเคครับผม โอ้ โอเค เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ โอ้ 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 คลิปนี้สวัสดีครับ